พี่ว่าไงเจอเจอปัญหาอะไรพี่วันนี้ รถเป็นอะไร
อ๋อพี่ครับคือไฟมันกระพริบห้าครั้งเนี่ยตอนเปิดมามันคืออะไรอะครับ
อ๋อตรงเรือนไมล์เหรออ๋ออันนี้ Honda Click
ร้อยหก สิบ
Honda Click ร้อยหกสิบนะครับอ๋อเวลาเปิดสวิตช์ขึ้นมา ไฟมันจะกระพริบตรงไหนเอ่ย
ตรงกุญแจ
นี่ครับกุญแจ
อ๋อตัวนี้ห้าครั้ง
อืมอืม
แล้วก็ดับไปเดี๋ยวขอรอบอีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
อาการอย่างนี้แน่ๆเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าสำหรับอาการอย่างนี้นะครับฟันธงอ่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคลิกหรือ Honda Smart Key ทุกรุ่นของ Honda ถ้ามีเปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บไฟมันกระพริบตรงนี้เป็นรูปคลื่นกุญแจห้าครั้งแสดงว่า ถ่านรีโมท อ่อนไฟไหนถ่านรีโมทอยู่ไหน
นี่ไง
นี่ไงโอ้มีหลายอันจังเลยป๋าอันไหน
อันนี้มีสำรองอันนึงอันนี้อันนี้ตัวหลักอันนี้สำรอง
อันไหนอันไหนอ่า ถ่านรีโมทนะครับนะไปดูที่ถ่านรีโมทถ่านรีโมท โอเคดูอย่างนี้มันเชื่อมต่ออยู่แล้วแต่วิธีเปลี่ยน ป๋ามีเหรียญห้าไหม
นี่
อ่าเอาเหรียญห้ามา หมุนตัวนี้ออกมานะครับมีเหรียญห้าหรือเหรียญบาทแล้วเหรียญบาทก็ได้ <laughs> เอาแล้วล้วงล้วงหาเหรียญกันแล้วมีไหมฮะอ่าเหรียญบาทก็ได้อ่ารูปรอมาเอารีโมทออกมาแกะออกมาป๋าแกะออกมาเดี๋ยวบอกให้เลยเร็วๆเลยแบบคลิปนี้เผื่อใครจะเอาไปทำตามด้วยอ่าเจอปัญหานี้ออกมาจากเอวป๋าเออมันจะง่ายเออยกออกมาเลยป๋าอันนั้นแหละ ตัวไหนตะกี้มีอันไหนปิดอันไหนเปิดนี่
อันนี้นี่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 ตัวนี้
ตัวนี้ใช้งานนะ
ครับ
ไอตัวนี้
อันนี้สำรอง
สำรองตัวนี้ใช้ว่าแบตตัวเนี้ยอ่อนไฟวิธีการเปลี่ยนง่ายๆอ่ะเอาเหรียญบาทก็ได้หมุนลงไป บิด
บิดอย่างนี้
บิดตามเข็มนาฬิกาบิดเลย ขวาก็ได้ แรงๆนี่ อ่ามันจะเปิดออกมาแล้ว
อ่า อืม
แกะออกมา เอาแบบเร็วๆให้ดูไปเลยให้รู้มันจะเป็นฐานใช่ไหม
อืมฮึ
ป๋าเอาเอาเบอร์อันเนี้ยแกะออกมาเนี่ยจำให้ได้นะตัวนี้
ไปซื้อ อืม
หงายขึ้นข้างบนนะ
อืม
แกะออกมาแล้วเบอร์จะต้องตรง เนี่ยมีอะไรแงะมาเนี่ย เนี่ย แกะออกมาตัวเนี้ย นะครับฐานตัวเนี้ยเบอร์ เบอร์ serial ตัวเนี้ยจะต้องตรงกันนะครับเห็นไหม
อืม
เห็นไหมฮะนี่นี่ เห็นไหมให้เบอร์ตัวเนี้ยเบอร์ฐานนะ
อืม
จะต้องตรงกันนะไปที่เซเว่นไปซื้อเซเว่นประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่แหละ
เซเว่นนะ
อ่ามันเป็นเขาเรียกว่าฐานเม็ดกระดุมนะครับมันอ่อนไฟ มันถึงจะโชว์อ่ะปิดไปแล้วประกบ
อืม มันก็ปิดธรรมดา ปิดธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากบปุ๊บเปิดไป อ่าให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะป๋านะ มามาถามถูกคนแล้ว โอเคก็คืออันนี้ถ่านมันอ่อนไฟเดี๋ยวป๋าไปซื้อเซเว่นหรือตัวเล็กพาป๋าไปดูก็ได้นะครับก็เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนปุ๊บหายพี่หนุ่มฟันธงและฟันปลาให้เลยว่าหายไฟจะไม่กระพริบแหละโอเคนะฮะ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับใครที่เจอปัญหาอาการนี้ Honda Smart Key ทุกรุ่นไปลองทำดูนะครับง่ายๆเลยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับหนุ่มคลิปบันเทิงครับผม <laughs> โอเคครับป๋า